ฉันจะไปวัดหลวงพ่อแดงเนี่ยต่อไปแล้วก็จะได้คุยกับครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยครูบาอาจารย์ก็จะบอกว่าเออไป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  <laughs> เพราะบางทีมันเกิดความห่วงขึ้นกันนะ เคยมีบ้างหรือเปล่าเคยโทรศัพท์บอกครูบาอาจารย์ยัง
หลวงพ่อมีแต่พาครูบาอาจารย์มาครูบาอาจารย์ว่าอยากมาเลย
อ้าว เอาทั้งนี้มาจากไหน
ขอนแก่นครับ
ฮะ
มาจากขอนแก่นครับ
มากับใคร
อันนี้ขอนแก่นเหมือนกันค่ะขอนแก่นหลายขอนแก่นขอนแก่น
ทั้งนี้มาบ่อยเนี่ย
ครับมาบ่อยครับ
อยู่
พี่จะเดินไปเหรอ
วัดแถวไหน
อยู่เป็นที่พักที่ท่าพระครับ
ครับครับ
โอ้ในท่าพระอันนี้จำนวน
ครับ
ใช่ขันจ้ะ
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะได้
มาแล้ว
ถ้าเวลามันเต็มแล้วมันก็จะจินตนาการได้
ฉันปวดจริง
เอาก็บอกว่าสิขาก็ลูกตัว
อืม
บ่บอกบ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ด
เก็บให้ใจนะจ้า
ว่าลูกไป ก็ดีแล้ว
แล้วท่านอยากจะพักแล้ว
เอาไปเลยนั่งเลยนั่งให้สบายสบาย
ท่านยิ้มอย่างเดียว แล้วท่านก็พักแล้ว
แต่ยังว่าแหละพอแต่มันมาเจอแผ่นดินอย่างนี้แค่ปั๊บเนี่ยแต่หลวงพ่อก็คือกันไม่ได้คิดอะไรมาก
แล้วพออีกมาอีกทีนึงก็ประมาณบ่ายสอง
พอมันใจมันเต็มไปแล้วมันก็ไม่ กังวล
นะท่านก็พักแล้ว
สบาย
แล้วเราก็กลับแล้ว
หลวงพ่อครับถ้าอยากตั้ง อธิษฐานว่าอยากเกิดในยุคของพระศรีเนี่ยต้องปฏิบัติยังไงบ้างครับหลวงพ่อ
ไม่มันอยู่ก็ที่ว่าถ้าเราจะไปเกิดในยุคพระศรีนี่พระศรีนี่ก็จะมีอยู่หลายแขนงนะหนึ่งสะบักสะบอม ลุ่มลุ่มดอนดอนให้ท่านเห็น น้ำตาสาดกระเซ็น ให้ท่านแลเห็นแล้วเกิดท่านให้ท่านเกิดสงสาร ถ้าเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องสร้างบุญเป็นตำนาน เพียงแค่ว่า ขอพบพาน แค่นั้นก็เป็นพอ ไอ้นั่นเขาเรียกว่ามันเป็นสายแบบสะบักสะบอม ไอ้สายสะบักสะบอมนี่ไม่ต้องมาลงทุนเอาจริงเอาจังหรอก <laughs> แค่ไปบีบน้ำตาให้ท่านเห็นแค่นั้นก็เป็นพอแหละแล้วท่านก็สงสารเอง <laughs> คือลักษณะมันไม่เหมือนกันลักษณะเอกทัคคะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นของหลวงพ่อนี่มันจะคนละอย่าง ถ้ายังเป็นของหลวงพ่อนี่ก็ ถ้ายังเป็นของหลวงพ่อนี่ก็ รับลงครั้งคราใด ไม่ให้คนนั้นอนาจใจนัก แต่ให้ทุกคนเห็นความรัก ทั้งทวยเทพเทวดานำมาถวาย แม้แต่การเวลาผ่านพ้น หลายพันปี ก็ยังไม่เบนหน้าบ่าย มีปูชนียสถานตั้งไว้ ครองใจผู้คน คืออุปมาให้ฟังว่าถ้าอย่างของหลวงพ่อเนี่ยก็คือหมายความว่า พอเราอยู่อย่างนี้ปั๊บเนี่ย มันจะมีแต่ความมั่งคั่งความคือวัตถุทานเนี่ยมันจะเกิดมามั่งคั่ง แต่พอแต่เราทิ้งสังขารไปปั๊บสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะยืนยัน ความบริบูรณ์ทานบารมีเอาไว้ต่อ พอแต่หลายร้อยปีหลายพันปีผ่านไปสมบัติเหล่านี้มันก็ยังมั่นคงต่อ มันเหมือนกับคล้ายๆว่า ช่วยเทพเทวดาเนี่ยช่วยมาปกปักรักษา คือเสนาสนะที่เราเคยสร้างเคยอยู่อาศัยเนี่ยให้มันมีความมั่นคงถาวร อันนี้คือลักษณะของเขาเรียกว่ามันเป็นทานบารมีอีกอย่างหนึ่ง ขึ้นเขาหาบขอน นอนอยู่กลางดินขินกลางทราย เพียงแต่ได้ข่าวมาไว้ ว่าพระศรีจะผ่านมา ทิ้งภาระทางบ้าน หวังเจอท่านพระศาสดา มุ่งประสงค์เพียงแค่ว่า เข้าสู่พระนิพพาน เฮ้ย เดี๋ยวข้าจะไปก่อนนะ วันนี้ข้าไม่อยู่แล้วพระศรีท่านจะเดินทางมานี้แล้ว ข้าจะไปดักหน้าท่านเลย ไอ้ข้าวก็ห่อไปเพียงแค่กระป๋องเดียวไปนั่งคอยนอนคอยหวังเพียงแค่เข้านิพพานเนี่ย ยาย ทำไมสถานที่ตรงนี้ เวลาผ่านไปมา ขนลุกขนชัน หรือว่า พูดผีปีศาจ เขาห้ามหัน ไม่ให้ความสำคัญ กับฉัน และยาย หนูเอ๋ย ไม่ใช่พูดผีปีศาจอันใดหรอก ในสถานที่ตรงนี้เมื่อก่อนนี้ เคยมีผู้มากในบารมีท่านหนึ่ง มาบรรลุเป็นพระอรหันต์ณสถานที่ตรงนี้ เพราะว่าอยากจะเข้านิพพาน ในคราที่พระศรีอริยเมตไตรนั้นเสด็จมา และจะขอฟังธรรมบรรลุ ยาย มันเป็นอย่างนั้นหรือ มันเป็นอย่างนั้นแหละเขาเล่ายายมาเราก็เลยเล่า ยายก็เล่าหลานต่อ ทีนี้คำว่าหลานเนี่ยพอแต่เขาเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วอ่ะเขาก็มีความคิดว่า แผ่นดินมีความสำคัญ แต่ไฉนนั่นถึงไม่มีบารมี คนบรรลุธรรมต่อหน้าพระศรี ใหญ่บารมีไม่รองรับ เคยเป็นป่ารกชัก นานวันกลับอ้างว้าง ไม่มีเพียงไม่มีแม้แต่สัญลักษณ์ ให้คนทั้งหลายได้บูชา เขาบอกไว้ว่าสถานที่พระอรหันต์บรรลุธรรมเนี่ยบางอันไม่มีสัญลักษณ์ ไม่มีรูปแบบ หายก็หายไปเลยอ่ะ โอ้ เหตุที่เป็นอย่างนั้น เพราะท่านไม่เคยสำคัญสิ่งนี้ว่า มันจะเป็นคู่บุญญา กับสังขาราเป็นไหนๆคำว่าพระพุทธองค์ ท่านปลงสังเวชสังครั้งคราใด ถ้าพระอรหันต์ไม่จดจำไว้ มันไม่ต่างอะไรกันกับ เรื่องราว คนเดินดิน คือคนทั้งหลายเขาก็ไม่ได้ให้ความสำคัญถ้าไม่จดอะไรอ่ะ เหมือนดังอรหันต์ผู้นี้ ก็เคยเป็นเศรษฐีมาก่อน ชีวิตไม่เคยพร่ำสอน ตอบแทนองค์พระศาสนา หาอยู่หากิน มุ่งหวังเก็บเงินตรา เอาไว้เลี้ยงลูกยา เพื่อให้เขาได้เติบโต เล็กน้อยเล็กนิดเล็กหน่อย ไม่เคยกระเด็นออกนอกกระเป๋า ถึงจะผ่านเรื่องราว แต่ก็ไม่เคยทำตาละห้อย ได้แต่พึมพำบอกว่า เวลาของข้านั้นเหลือน้อย ทรัพย์สินเงินทอง ให้นำไปใช้สอย หลังจากนี้ข้าจะออกบำเพ็ญ เรี่ยวแรงที่มีอยู่ เชิดชูคนเป็นที่รัก แม้แต่บุคคลผู้จะ ทำสิ้นความลำบาก ไม่คิดจะยักให้ทานให้ หวังเพียงแค่ว่า บั้นปลายจะออกไป ความรักมีค่ามากมาย อย่าให้บุคคลเหล่านี้เขางอแง พอได้สมใจหวัง ทุกครั้งที่ได้มาพบ ทวยเทพเทวาไม่สบถ แต่เขานั้น ขนาดใจแท้ สังขารมอบให้ครอบครัวเป็นที่รัก แต่เบื้องหลังไม่เหลียวแล สมบัติหามาให้ แท้ๆแต่กลับไม่เจริญงอกงามในธรรม ถ้าจะให้คนอื่น เขาชมชื่นกองสังขาร ลูกเมียที่พบพาน ควรจะทำก่อนเป็นไหนๆทวยเทพเทวดา เขาเป็นคนอื่นไกล จะให้เขาอนุโมทนาไหม มันคงจะไม่มีทาง ลูกเอ๋ย เหตุผลเป็นอย่างนี้ พระอรหันต์ท่านบ่งชี้ เอาไว้สอนเป็นแบบอย่าง บุพการีคนใด ดำเนินใจทั่วทุกโมงยาม เราพุทธบริษัททั้งหลายก็ให้บ้าง โลกเขาก็จะต้องบูชาแทน อันนี้อุปมาให้ฟัง ว่า สถานที่ใดอย่างเวลาเราสร้างบุญสร้างทาน ที่เขาจึงอุปมาให้ฟังว่า ทำบางอย่างดี แต่ไม่ถูกอุปถัมภ์ด้วยทวยเทพเทวา แต่ทำบางอย่างนี้เนี่ยถูกชุบเลี้ยง อุปถัมภ์ด้วยทวยเทพเทวา มันจะคนละความรู้สึกกัน เขาก็เลยบอกลักษณะอย่างนี้ บอกลักษณะที่ว่า พอแต่มาฟังเรื่องราว พอเป็นสังเขป จงหมั่นพิจารณา สร้างไว้เพื่อสิ่งใด ตอบแทนคุณอันยิ่ง ก่อนครั้นไหนๆระโรมเข้ามาให้ เพื่อให้รู้ว่านี่คือบุญ ส่วนบางคนนั้นหนา น้ำตาไหลหลั่ง หามิตรอยู่เคียงข้าง ฟังแล้วหน้าอดสู บางคราก็เหนียวรั้ง หวังสังขารมาเชิดชู น้ำตาพรั่งพรู เห็นแต่ความยากจน ไม่ใช่เป็นเพราะว่า เขาตัดขาดบาทสัมพันธ์ แต่ทานของภิกษุนั้น มันไม่ทำให้คนรวยนั้นหวั่นไหว เพราะมีเหตุอยู่ว่า ทุกคราที่มีปัจจัย หยิบยื่นให้ได้ ไม่ละคายคือครอบครัว ส่วนเป็นคนอื่น มันขมขื่นยิ่งนัก ถ้าจะยกเอาหัวใจอันเป็นที่รัก
เป็นไปได้ไหม
เอาไว้บูชา เอาไว้ให้ ไว้ในศาสนา ถ้าอุปนิสัย
ขอบคุณค่ะ
ไม่เคยสร้างบุญญา มีหรือปัจจัยเงินทา เรี่ยวแรงจะกระเด็น
วันนี้แหละ
เขาอุปมาให้ฟัง ฉะนั้นจึงบอกให้ฟังว่าคำว่าบุญทานบารมีเนี่ย มันจะนำมาอุปถัมภ์ มันจะนำมาต่อ มันจะนำมาชุบ ชีวิตของเราเนี่ย
อืม
ไม่วันใดก็วันหนึ่ง แม้แต่พระสงฆ์เจ้าก็เช่นเดียวกัน แม้แต่พระสงฆ์เจ้าก็เช่นเดียวกัน
ได้กุศลเยอะ
ก็อย่างที่หลวงพ่อเนี่ยคือที่เล่าให้ฟังเนี่ย หรือว่าสร้างไว้จริงๆนะที่สร้างจริงๆนี่ก็คือมันเป็นสมบัติมหาจักรพรรดิ แต่ว่าก็เป็นของทวยเทพเทวดาเราก็เป็นคนสร้าง <laughs> เราก็อาศัยชื่นชมไป แต่ว่าเขาก็ต้องเอาชื่อเราไปด้วยนะ <laughs> เอาชื่อเราไปด้วย
อยู่ในบัญชีบุญนะคะ
แต่สมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยมันจะดีอยู่อย่างก็คือ ได้คนหมดใจ ไม่อาลัยสังขาร ไม่น่าคว่ำหน้างาน ถ้าเรานั้นจะเรียกใช้ เพราะพลานิสงส์ ปกปิดหัวใจ ไม่สามารถเห็นทุกข์ได้ พร้อมที่จะเต็มใจ บูชาธรรม อุปมาให้ฟังว่าถ้าไม่ใช่สมบัติมหาจักรพรรดินี่นั่งงอนั่นนี่หน้าคว่ำหน้าบานนั่นเนี่ยไอ้หานี่โอ้ยไม่เอาหัวมันหรอก แต่ว่าพอแต่มีเป็นอย่างนี้ปั๊บเขาจะหลง เขามันก็เขาหลงมนต์อะไรสักอย่าง แต่พอแต่ลูกหลานมาสร้างอย่างเงี้ยแล้วปู่ย่าตายายมาสร้างอย่างเงี้ยมาช่วยสร้างเนี่ย ต่อไปนี่ลูกหลานจะหลงเนี่ยหลงนะ หลงปู่ย่าตายายนะ ยาย อย่าด่วนสิ้นลมหายใจนะยายอยู่กับฉันนานๆนะ ฉันไปทำงานเนี่ยกำลังเงินเดือนกำลังขึ้นฉันจะมาฝากยาย ได้ขนมนมเนยก็มาฝากยาย
Goodbye.
แต่ที่นี่ฟัง YouTube ไปนี่ก็ติดตามตลอดใช่ไหม ติดตามเลย
นอนฟังทุกวันเจ้าค่ะ
อ้าว
<laughs> ทั้งนอนฟังทั้งนั่งฟัง
ฟังแก้เหงาก็ได้นะ
เจ้าค่ะ
ฟังแก้เคล็ดก็ได้
ก็พาหลงทางเจ้าค่ะ
ฟังกันผีก็ได้
พาหลงทางเจ้าค่ะ
เวลาไปกรีดยางนี่เวลาผีมันโวยวายก็ฟังกันผีก็ได้
พาหลง คนละเรื่อง
ไม่หลงทางมาก
ใช่ไหม
นี่แหละหลงทางมานั่นแหละ
ผีมันกลัวใช่ไหม <laughs>
กระเป๋า
ทำไม โอ้ บางทีพอเขาคอมเมนต์มาเขาว่าหลวงพ่อพูดนอกเหนือพระไตรปิฎก พูดนอกเหนือพระไตรปิฎก ก็เพราะว่าเราไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกเราจึงไม่รู้พระไตรปิฎก แล้วเราจะไปรู้ทำไม
ไม้ละ5 บาท
แต่ว่าชอบให้เขา ชอบให้เขา
ไปดูนู่น
ชอบให้เขาอ่านให้ฟังนะ แต่เวลาเขาอ่านฟังปั๊บเนี่ยเรานอนรับนี่จะไปด่าเรานะฮะว่าเรานี่
ไม้5 บาทเลย
เออให้ไป
ให้ไปกี่บาท
เอาเขาไม่ร้อนตรงนี้ทั้งนั้น ถ้าร้อนก็ลบๆหน่อยเด้อ
เย็นใจแล้ว ร้อนกายเย็นใจ
อ้าวว่าอย่างนั้นนี่ พอฟังไปแล้วก็เข้าใจแล้วเนาะ อ้าว เข้าใจแล้วใช่ไหม
ขณะนี้นมัสการค่ะ นมัสการค่ะ
โอ้ ไปกลับไปไหนต่อ
ยังไม่ได้ไปชม
โอ้ไปไหว้นั่นใช่ไหม
เพราะว่าหลวงปู่หิน
โอ้ถ้าไปไหว้ตอนร้อนๆนี่ใช่ไหม
ร่มนี่แหละค่ะ
ได้ อันนี้แสดงว่าต้องใช้บารมี
กราบเรียนหลวงพ่อค่ะมีบทสวดมนต์ของเทวดาไหมคะ
เขาทำแจกอยู่นะแต่ว่า
จะเอาต้นฉบับแล้วไปทำแจกนะคะ
โอ้แต่ว่ามันน่าจะหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะต้นฉบับมันจะมีผิดอยู่นิดนึง
เห็นหลวงพ่อ สวดวันนั้นแบบวนไปวนมาน่ะ
เดี๋ยวจะทำขึ้นยูทูบให้แล้วสวดตามเลย
ของเพจอะไรคะ เพราะว่าเห็น หลวงพ่อสวดวันนั้นเหมือนวนไปวนมาก็เลย
โอ้เทวดาฮัก
เลื่อนไปนิดนึง เดี๋ยวมันจะล้ม
กายทิพย์ช่วยทำไม่ให้ร้อน
ยังมีกิเลส
มันจะได้ถอด
โอ้แต่เทวดาฮักหอมนี่มันจะต้องถือว่า
ต้มเอาน้ำมัน
ไอ้เทวดารักนี่มันรักเฉยๆมันไม่มีประโยชน์อะไรนะบอก
พันแก่น
รักเราก็ต้องมีบ้านมีรถมีเงิน มีหน้ามีตา
พูดตรงพูดตรง
เอ้า แล้วเขารักแบบไหน
พี่คะ พี่คะ เดี๋ยว พี่คะ ที่อยู่ในกระเป๋า จะมีผิด
ผิดตรงไหนคะ
มันมีคำว่านะไม่เป็นไรมันเป็นสร้อย
ลองฟัง พ่อ
ไม่ มันนิดเดียวค่ะมันเป็นสร้อย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวผมฟัง
มันเป็นสร้อยของจอ
โอ้ เอาอย่างนี้
สาธุค่ะ
เราอยากได้อย่างนี้ มันก็อยู่ในอันเดียวกัน
ใหญ่ดี
มันอยู่ในอันนี้แหละว่า สมบัติของคนอื่น
ใครอยากหยิบไปก็หยิบ
มันไม่สดชื่นหัวใจ ต่อให้มีมากมาย
ท่องมาได้3 จุด
มันก็คงทำใจไม่ค่อยเสน่หา
อ๋อ
ไม่เหมือนกับสมบัติของเรา
3 จุด
เอามันออกมา
ขอบพระคุณ
ร้อยไร่กว่า
โชคดี
มาบูชาพุทธองค์ คือหมายความว่าที่ทางนี่ไม่ต้องไปพูดถึงของคนอื่นหรอก ต้องพูดถึงว่าของเรามันพอมีบ้างไหม เอามาสักร้อยไร่กว่า ส่วนอันที่สอง ทรัพย์สินเงินตรา ลูกหลานในไส้ ถ้าเขาจะตัดใจ ไม่อยากจะเป็นเจ้าของ ก็ให้นึกถึงเรา เป็นที่รับรอง ของอันเป็นไร้เจ้าของ ให้เห็นปู่ย่าตายาย อันนี้ก็คือหมายความว่าถ้าเทวดารักจริงๆเนี่ย เขาจะดึงเอาลูกหลานเนี่ยมาอุปถัมภ์ แล้วที่สำคัญเนี่ยสถานที่สร้างวัดเนี่ยอย่าไปเอาของคนอื่น ต้องเป็นของเราให้ได้ ต้องเป็นสมบัติของเราให้ได้ไร่เรา นาเราสวนเรา เหตุที่ต้องเอาอย่างนั้นนี่ เหตุที่เราต้องเอานี่เพื่ออะไรล่ะ คนไม่เหมือนกัน สำคัญแค่พ่อแม่ ลูกหลานเขาตอแย ทวงบุญคุณภายหลัง รับจากพ่อแม่ มันก็พอรู้ความบ้าง สิ้นลมหายใจ ลูกหลานทวงบุญคุณ แล้วมันจะไปอยู่ได้ยังไง อันนี้ก็เลยหมายความว่า มันก็ครูบาอาจารย์ของทั้งนี้ท่านพูดไว้ว่า แดงเอ้ยว่าเงี้ย ที่ทางที่ไม่ควรเอามาสร้างวัดเนี่ยมีอยู่กี่ประเภท หนึ่ง ทำเลเลี้ยงสัตว์ป่าชาพีดิบอุทยานแห่งชาติ ป่าชุมชนวัดร้าง ห้าอันอย่าเอามาทำเป็นวัด แต่ถ้าจะสร้างจริงๆให้เอาที่ของตนเองเลยมาสร้าง หรือไม่ถ้ามีเงินก็ซื้อให้มันขาดไปเลย ต่อไปในภายหลังจะไม่มีคำครหานินทา แต่ถ้าวันใดสร้างวัดได้เจริญรุ่งเรือง เขาจะได้ไม่มา บีบบังคับเราว่า ให้เขามาร่วมเป็นกรรมการนะ ไอตอนวัดยังไม่เจริญเนี่ย มันไม่เท่าไรหรอก แต่ถ้าวันใดวัดเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเนี่ย บุคคลเหล่านี้เนี่ยเขาจะมาเป็นกรรมการ ร่วมจับจ่ายใช้สอย ถ้าไม่ให้เขาเขาจะนินทา เพราะ สมบัติที่ตั้งไว้เนี่ยมันเป็นสมบัติของพวกเขามันไม่ใช่สมบัติของพระ ฉะนั้นเนี่ย ทางที่ดีตัดไฟแต่ต้นลม เอาสมบัติของครอบครัวนั่นแหละมาสร้าง ถ้ามันไม่พอก็ซื้อมันต่อ ตัดปัญหา อันนี้ครูบาอาจารย์ของทั้งนี้ท่านไม่เคยให้มองเห็นเลยนะว่า สำนักสงฆ์ตรงนั้นนะป่าชา อุทยานแห่งชาติป่าชุมชนป่าชาติอีดิ ตรงนั้นนะไม่เอาไม่เอา ไม่ต้องมาพูดกันเลย เห็นของอาจารย์เน้นคำไหมพอถึงเวลาปั๊บบอกเขาก็ไล่ทิ้งเลย ไม่เอาไม่เอาไร้สาระ เอาของพ่อแม่ดีกว่าสบายใจดี ปู่ย่าตายายของเรา
คุณครู คุณน้อยขอ ความเมตตานะคะ ถ้ามันไม่ได้ ขอเนื้อนา
ฟังแล้วมันยากใช่ไหมฟังแล้วมันยากใช่ไหม
ยากเลยเจ้าค่ะสำหรับ
โอ้ไอเอาเนื้อนาบุญใช่ไหม
ว่าเรื่องนาบุญน่ะคิดว่า คืออยากให้มันสร้างแต่ว่า ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ขอเนื้อนาบุญตรงนั้น
ได้
อย่างตรงนี้ ขอพัฒนา โลตรงนี้ น่าเห็น
โอ้ถ้าอย่างนี้ไม่ยาก ยาก ทำใจให้สบาย มันเวียนไปเวียนมา สมบัติที่ล้ำค่า ท่านจะเกิดขึ้นเอง